Ô vừa ơi, mười này mười đại đi vừa đại lam vừa tội tower lam chẳng chịu lâu vừa nóng lắm chịu nóng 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 chịu làm, ừ, nó làm trong... chịu nó nó พี่น้องเอ้ยอาสบายดีสบายดีสวัสดี FC เมื่อสกู๊ตสกคนพี่น้องโอ้มาพี่น้องมาเอ้ยได้ยังมื่อนี่พี่น้องเอ้ยทำปลาดุกพี่น้องทำปลาดุกใส่กิโลพี่น้องเอ้ยทำปลาดุกใส่กิโร่จีโล่น้องพี่น้องเนาะทำปลาดุกใส่กิโร่เสร็จๆกินในตอนเช้าพี่น้องก่อนออกไปเฮ็ดเวียกเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเนี่ยโอ้ ลำปลาดุกหนูพี่น้องเนาะใส่กิโลมาพี่น้องมาเสร็จเสรพี่น้องอันนี้เด็ดพี่น้องอันนี้อันนี้เบาตุกตามักเนาะมักไวายมักไายพี่น้องมักไายพี่น้องเลยหมักไายเก็บมาถึงภูพี่น้องเลฮะกระดาษซื้อเนาะพอได้เก็บกะมาเด้อมาเด้อลูกแรนกินข้าวน่ะเมย์เด้อมาเด้อซีมันสกุลสกุลมันนี่กินข้าวแบบเซียนเสือเต็มเนาะซีฟังพี่น้องอันนี้มี่เป็นหยด มาเด้อที่มีสกูสตเอร์มัอนี้มากินข้าวนังบาตุกตาเดิมมัอน,นี้ได้อาหารล้าพี่นอ้องล้ากิโลใส่ปลาดุกครับครับมีผักพี่นอ้องมีประโยชน์ต่อร่างกายเนาะพี่น้องเนาะกินน้ำสุกมาพี่น้องมาโอ,โอ้แม่เทิงยีบ่บ่อยแม่เนาะ

เดือดเดือนอนไปนองเนาะเป็นนองมันขนาดี่นอง

măng chéo đâu măng có khả năng với nó ơi chị lo เราไปไดี๋ยวดูเบอร์ไหวางป่ะก็ลุกตัวเหนวไว้ซ้ก่อนขึ้นวันแบบนี้ครับตัวนอนขี่น้องเลย Đúng không? Đúng không đi. Không được này bay ngoài bay đi Được và

เศษนักเนาะตัวนี้น้อยๆพอดีลามพี่น้องเอย่าตัวใหญ่ไลยน้ำมันมันไล่เป็นบริสัพพอดีพอดีแศษเป็นทางกระดู ເລີຍຈະລໍຢູ່ທາງໃນນີ້ເດີ້ເອີຫຼາຍພີ່ນ້ອງເນາະ Để mình Để mình Để mình xuống thái bờ

เอาขเก่าคำว่าสวัสดีเลยสบายดีเอาบ๊ายบาย